แต่ละคนตั้งใจฟังนะคะ เกี่ยวกับค่าประจำหลักของทศนิยม เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะเรียนทศนิยม ทศนิยมนี้มันจะมีตำแหน่งจุด ตำแหน่งตรงกลางนี้จุด ก็คือโซนของหน้าจุด กับหลังจุด หน้าจุดนี้จะเป็นพวกจำนวนเต็ม ซึ่งเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นไปนะคะจำนวนเต็มที่อยู่หน้าจุดนี้มันจะเริ่มจาก 10 ยกกำลัง0หรือ 1 เป็นค่าประจำหลัก หลัก 10 คือ 10 กำลัง 1 หลักร้อย 10 กำลัง 2 หลักพัน 10 กำลัง 3 หลักหมื่น 10 กำลัง 4 นะคะ หลังจุดนะคะ หลังจุด จะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 เรียงไปเรื่อยๆนะคะ ค่าประจำหลักของทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือ1ส่วน10กำลัง 1 ตำแหน่งที่ 2 คือ1ส่วน10กำลัง 2 ตำแหน่งที่ 3 1ส่วน10กำลัง 3 ไล่ไปเรื่อยๆ นี่คือตารางค่าประจำหลัก ส่วนตารางนี้เดี๋ยวครูจะส่งให้เราอีกครั้งให้เราจดเก็บไว้นะคะ จากความรู้ตรงนี้นำมาสู่การเขียนแจกแจงหรือเขียนกระจาย ก็เรียกว่าเขียนทศนิยมอยู่ในรูปของการกระจายครูมีเทคนิคก็คือครูใช้คำว่าใส่คาถานะคะ ใส่คาถานี้ความหมายก็คือฟังนะคะ มันจะตำแหน่งอยู่หน้าจุด หน้าจุดนี้กูจะเริ่มจาก0ไล่ไปเรื่อยๆ หลังจุดจะเริ่มจาก1ไล่ไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตรงนี้หน้าจุดเริ่มจาก0หลังจุดเริ่มจาก
1 2 3
อันนี้หน้าจุด
0 1 2 3 4
ไปหน้าจุดก่อน
0 1 2 1 2 3 4
ต่อไปหน้าจุด
0 1 1 2 3 4 0 1 2 1 2 3 0 1 1 2 3 0 1 1 2 3 4 0 1 2 3 4 5 6 0 1 1 2 3 4 5 6 7 0 1 2 1 2 3 4
แล้วจุดที่เราใส่ตรงนี้มันจำเป็นอย่างไรหรือเอามาใช้อย่างไรเรามาดูกันนะคะ อย่างเช่นในข้อนี้ลูก ในข้อนี้ เหมือนที่ครูบอกว่าถ้าหน้าจุดเราต้องคูณ10ยกกำลัง หลังจุดเราต้องคูณ10คูณ1ส่วน10ยกกำลัง อ่ะอันนี้ในที่นี้ครูจะไม่เอาศูนย์มาเขียนนะคะศูนย์ครูไม่เอาศูนย์มาเขียน ในที่นี้ก็คือเลข5เลข5อยู่หน้าจุดหรือหลังจุดคะลูก
หลังจุด
แสดงว่าก็จะได้5คูณ1ส่วน10ยกกำลัง1บวก7คูณ
1ส่วน10ยกกำลังสาม
เพราะว่าหลังจุดอ่ะค่าประจำหลักของมันจะเป็นเศษส่วน ส่วนกำลังหนึ่งอยู่ด้านบนเห็นไหมกำลังสามอยู่ด้านบน เธอไม่ต้องจำว่าอยู่หลักไหนอย่างไรเลยเขียนไว้ กระจายมันจะเร็ว ต่อไปอ่ะมาดูข้อนี้ต่อ มาดูข้อนี้อ่ะดู ตรงนี้เธอจะเขียนว่า7คูณ10กำลัง0ก็ได้กำลัง0ไม่ใช่กำลัง1หรือเธอบอกว่าเธอจะเขียน7คูณ1ได้ไหมก็ได้ และก็บวก2ก็คูณกับ1ส่วน10กำลัง1ทำไมต้องเขียนเป็น1ส่วน10อ่ะหลังจุดถ้าหน้าจุดคูณ10นะอย่าลืม จุดสำคัญที่ครูบอกอ่ะกรุณาจำด้วยนะคะ มันจุดสำคัญ ถ้าเธอฟังแล้วมันผ่านหูไปสุดท้ายเธอก็ลืมเพราะฉะนั้นฟังไว้ด้วย ว่าจุดสำคัญคือ